ก็มันมืดเนาะ มาเอามะละกอนะคะ ดูรอบๆ นะคะ ก็จะมาเอามะละกอนะคะ ขอมะละกอด้วยเด้อ โอ้ย มืดนะคะ เนาะ มืด มาเอามะละกอไปตำ โอ้ย ก็ดูโดมนะคะ โดมแม่โสระพีเนาะ ก็ปู่นะคะ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์ อุ้ย อยู่ทางนี้ยังไม่เห็นนะคะ มาดูพระจันทร์ตรงนี้เนาะ มาดูพระจันทร์ตรงนี้ก็เล็ดลอดออกจากสวนยางนะคะ พระจันทร์นะคะนั่น อยู่ในสวนยางค่ะ เพราะว่าต้นยางมันบังนะคะ เนาะ ต้นยางบังค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันต้นยางมันบางนะคะ ก็เลยเห็นพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์เต็มดวงแล้วแต่ยังไม่ขึ้นนะคะ เนาะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตำมะละกอ
เอ้า ตำบักหุ่งมืดๆ นี่บ่
เออ ก็ดูพระจันทร์สวยแต่ว่าอยู่ในสวนยางค่ะ เพราะว่ามันบังเนาะ ก็
กล้องอันนี้พัดนอนหลับอันหนึ่ง
ก็เข้าบ้านนะคะ
เนี่ยคือขาสั้นขายาว
เข้าบ้าน ก็ดูเสื้อผ้าสวยๆ นะคะเนี่ย เสื้อคลุมนะคะ สีชมพูก็มี สีออกครามก็มีนะคะเนี่ย สีครามก็มี มีหลายสีค่ะ สีไข่ สีคราม สีดำ สีกรมนะคะ สีคราม สีชมพู แล้วก็ สีแบบค่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงออกคราม แล้วก็มีสีกรมแดงนะคะ ก็มีสีเขียวด้วย แล้วก็มีสีครามไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีครามไปด้วย สีเหลือง สีกรม สีไข่นะคะ แล้วก็สีออกเหลืองทองด้วยนะคะ สีไข่ สีดำ สีกรมขาวนะคะ สีกรมขาวค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ก็มีกระโปรงนะคะ กระโปรงก็สีแดง สีกรม สีดำ สีออก สีออกอะไรเนาะ นี่เนาะ สีเขียวแดงขาวนะคะ เหลืองนะคะ เนาะ สีสวยมากค่ะ ก็มีเสื้อก็สวยนะคะ เสื้อก็มีอันสวยๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ด้านนู้นก็มีเสื้อผู้ไทยนะคะ มีชุดขาวด้วย แล้วก็เสื้อผู้ไทยเนาะ สี สีออกแดง สีแดง สีเขียว สีขาวนะคะ สีเหลืองค่ะ ก็มีทุกชนิดนะคะ ร้านป้าคำใส แบบเหลืองก็เหลืองแบบกระดุมเงินก็มีนะคะ เหลืองแบบออกแดงก็มีนะคะ นี่ ออกแดงก็มีนะคะ เหลืองแบบกระดุมเงินก็อย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้กระดุมเงินนี่ค่ะ ก็สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สีขาว สีแดง สีกรมนะคะ ก็มีชุดแซกด้วยค่ะ ชุดแซกนี้ก็ของเด็กก็มีนะคะ น่ารัก น่ารักนะคะ ของเด็กเนาะ แล้วก็ของผู้ใหญ่ก็ชุดแซกผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็ผ้าคามแบบพิมพ์ก็มีนะคะ หลายอย่างค่ะ สวยมาก แล้วก็มีผ้าก็คือผ้าถุงผู้ไทยนะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ สีเขียวก็มีนะคะ สีแดงก็มีนะคะ แล้วก็แถบแดงก็มีนะคะ นี่ค่ะ สีเขียวสีนี้ก็มีครบหมดนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้นะคะ สไบก็มี ผ้าผูกผมก็มีสีขาวสีแดงนะคะ แล้วก็มีผ้าสไบก็สีแดงสีเขียวนะคะ แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีอะไรอีกนี่ สีม่วงนะคะ สีม่วงก็มีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนาะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ป้าคำใสก็จะทำกับข้าวแล้วค่ะ